วิธีฉีดพ่นปุ๋ยยาทุเรียนแบบ3สายพร้อมๆกันต้องใช้คนงานกี่คนต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างและมีวิธีการขั้นตอนการฉีดพ่นยังไงมาลองติดตามเหตุการณ์จริงๆจากคลิปนี้กันดูครับ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
คุณฟ้าใช้หัวพ่น
ค่ะ
GY จริงไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ใช้จริงเลย
ค่ะ
แล้วรู้จักมาจากไหนฮะหัวพ่น GY
ร้านไมตรีแนะนำค่ะป้าทอแนะนำมา
ก่อนหน้านั้นใช้อะไรฮะ
ก่อนหน้านั้นใช้หัวฉีดธรรมดาค่ะ
หัวฉีดธรรมดาธรรมดากับไม่ธรรมดามันต่างกันไงฮะ
ค่ะ หัวฉีดธรรมดาจะเป็นหัวฉีดที่แบบเป็นกระบอกยาวแหลมอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วมันจะปรับด้ามได้ คือมันจะข้อตรงช่วงข้อต่อมันจะมีเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วคราวนี้ ทีนี้มันมีปัญหาอะไรฮะถึง
มันชอบพังตรงระหว่างข้อต่อ มันชอบแตก มันชอบรั่ว แล้วก็หัวมันก็ใช้ไปนานๆหัวมันจะสึก
อ๋อคราวนี้ก็เลยมารู้จักกับหัวพ่น GY
ค่ะ
นะครับซื้อไปกี่อันนะ
12 อันค่ะ
12 อันนะครับแล้วคือตอนแรกซื้ออันเดียวก่อนหรือว่าซื้อ12อันเลย
ตอนแรกซื้อมาแค่3ชุดค่ะซื้อมาแค่ 3หัว
เอามาทดลองก่อน3หัว
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงฮะ
หัวมันบานแล้วใบเราอะเวลาฉีดมันก็จะไม่ดังแควกแควกก็คือมันจะไม่ขาด
ครับ
ใบอ่อนมันก็จะไม่ขาด มันเหมือนเป็นการถนอมใบก็เลย ลองซื้อมาใช้อีกจะใช้เฉพาะทุเรียนค่ะ
อ๋อ
มังคุดก็ใช้ค่ะ
ใช้เยอะหลายอัน12อันเลย
ก็เรามีรถไถ2คันนี้ค่ะ มันต้องช่วยกันพ่น
อ๋อ หลายๆอ๋อ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นเราไม่ทันเวลา เพราะว่าพวกแมลงพวกหนอนมันไม่ได้รอเรา เราก็เลยต้องไอ้นี่ก่อน
มีกี่ไร่กันเนี่ย
ส่วนมีทั้งหมด100 กว่าไร่ค่ะ
100 กว่าไร่มีทุเรียน
มีทุเรียนกับมังคุดค่ะ ส่วนเช่าจะเป็นมังคุด
อ๋อโอเค100 กว่าไร่นะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ทำอะไรนะฮะวันนี้
เดี๋ยวให้ไปรีวิวที่สวนค่ะ แต่ว่าวันนี้จะรีวิวต้นเล็กค่ะ
ให้ฉีดพ่นให้จริงๆเลยให้ดูจริงๆเลยใช่ไหมฮะโอเคครับไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปไงอ่ะ ฮะเอาขึ้นรถไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมนั่งหลังให้พี่นะ ครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ ไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวตามพี่เข้าไป นะครับผมนี่คือการใช้จริงๆนะครับหัวพ่น GY นะครับผมนะครับเหตุการณ์จริงๆเลยนะครับแล้วก็ใช้งานจริงๆนะครับอันนี้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับผมนะครับจันทบุรีนะครับโอ้พื้นที่กว่า100 ไร่นะครับมีทั้งสวนเองสวนเช่านะครับโอ้โหนะเดี๋ยวเราไปดูนะว่าเขาฉีดพ่นกันจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับไป นะครับโอ้โหนี่ครับมีสวนยางนะครับ ผ่านสวนยางด้วยนะครับโอ้ <laughs> แล้วโอ้โหนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็นี่ครับด้านนี้เห็นนะจะมี นี่ครับรถนะครับเป็นรถพ่นยาใช่ไหมเนี่ยนี่ครับรถพ่นยา นะครับ รถพ่นยาเลยอุ้ยน่าขึ้นมากเลยอะนะครับจอดเลยพี่ อยากขึ้นกันนี้ อยากขึ้นกันนี้ นะครับเดี๋ยวไปพ่นกันตรงไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ก็คือเหตุการณ์สดๆไม่ได้เตรียมนะครับอันนี้คือไม่ได้เตรียมเลยนะครับเหตุการณ์สดๆเลยไม่รู้เขาจะไปพ่นกันตรงไหนนะก็คือ เนี่ยเดี๋ยวเขาไปพ่นกันดูด้านหลังดูด้านหลังนี่ครับ นี่ครับก็กำลังเป็นเหล่าเขาเรียกอะไรทีมงานนะครับทีมงานคุณภาพสร้างสรรค์อีกแล้วครับท่านนะครับกำลังขับตามมานะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะพ่นกันตรงไหน นะครับ อุ้ยมีหมามาด้วยนะมีหมามาด้วยตัวนึง <laughs> นะครับหมาก็มาช่วยพ่นยากับเขาด้วยนะครับนี่โอ้โหเป็นไง เอาเรื่อง <laughs> ดูหมาพอ <laughs> เป็นไงครับโอ้โหนี่ไง นี่นะครับนี่คือธรรมชาติจริงๆนะครับนี่คือชีวิตจริงๆนะครับเนี่ยนะครับของชาวสวนนะครับผมนะครับชาวสวน นะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ไปครับ เนี่ยครับตามเข้าไปนะโอ้โหมันมาก <laughs> นะครับมามันมาก อ้าวคราวนี้งงครับไปทางไหนดี นะครับหมามันก็เห่า หลงทางเขาบอกให้ถอย <laughs> ทางไหนครับไปทางนี้เหรอ อ๋อกลับรถกลับรถกลับรถ กลับรถครับ กลับรถนะครับผมนะ ไปกันต่อครับ นี่คือเห็นไหมของจริง <laughs> ได้เราก็ไม่ได้เตรียมเลยนะครับเนี่ยก็คือมาก็คือเขาฉีดพ่นยาแล้วเราก็ไปดูเขาฉีดกันแค่นั้นเองนะครับเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนี่นะครับ นี่ก็คือรถพ่นยานะครับ นี่นะครับเรียวๆเลย นะครับเรียวๆเลยของจริงนะครับนี่ หล่อด้วยนะครับพ่อหนุ่มรูปหล่อนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาต่อย <laughs> ไหนอะนะครับ นี่เขาบอกว่าวันนี้ฉีดพ่นสวนเล็กก่อนนะสวนใหญ่ฉีดไปแล้วด้วยนะครับวันนี้ก็เลยฉีดเป็นสวนเล็กนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า สวนเล็กสวนใหญ่ก็ใช้ GY ได้ทุกสวนครับผมนะครับ GY ทั่วไทยนะครับไป ลุยครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาด้านในสวนนะครับ ก็มีทั้งมังคุดนะครับแล้วก็มีทั้งทุเรียนนะครับอยู่ด้านในนะครับ โหนี่ทุเรียนกำลังออกเลยครับผมนะครับเอาเรื่อง นะครับก็ปัญหาของชาวสวนนะครับก็คือความสูงเนี่ยนะครับต้นไม้ต้นมังคุดต้นทุเรียนนะครับมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เราจะฉีดพ่นกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันนะครับที่เขาทำกันจริงๆนะครับ นี่นะครับ หมาก็มาด้วย นี่ครับเข้ามาก็จะเป็นมังคุดเยอะเลยครับผมมังคุดเยอะเลย นะครับมีทุเรียนแซมด้วยนะเห็นไหม นะครับมีทุเรียนด้วยนะครับ มังคุดแซมทุเรียนหรือว่าทุเรียนแซมมังคุดไม่แน่ใจนะครับ แต่น่าจะเป็นทุเรียนมาปลูกทีหลังนะมังคุดต้นใหญ่แล้วเห็นไหมนะครับมีทุเรียนแซม นะครับ เขาน่าจะแบบ เดี๋ยวถ้าทุเรียนโตอาจจะโดนมังคุดอาจจะโดนโค่นไป นะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเห็นไหม มังครับ โอ้อันนี้ทุเรียนใหญ่แล้วมังคุดนะครับผม โอ้ยังไม่ถึงครับเข้าไปอีก ลึกนะครับลึกอยู่ นะครับ100 ไร่อ่ะนะครับ100 ไร่ นะครับก็เป็นโอ้โหนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับสวนยางก็มีมังคุดก็มีนะครับ ทุเรียนก็มีนะครับโอ้โหครบเลยนะมีคนดราม่ากันว่าเฮ้ยปลูกสวนยางหรือว่าปลูกสวนทุเรียนดีนะครับใครคิดไม่ออกก็ปลูกมัน2อย่างกันไปเลยนะครับทั้งสวนยางทั้งสวนทุเรียน นะครับ เห็นเขาบอกว่าอะไรนะสวนยางคือแท็กซี่เหรอ สวนทุเรียนคือรับราชการอะไรสักอย่างเนี่ยมีคนพูดอยู่นะจำไม่ได้แล้วว่าอะไรบ้าง <laughs> ถึงแล้วนะครับผมนะครับไปครับเดี๋ยวลงไปดูกัน นะครับ อ่ะ <laughs> ถึงแล้วครับ โอ้โหเข้ามาลึกอยู่นะครับเนี่ย โหมีทั้งหมดเลยมีสวนยางด้วยเหรอครับเนี่ย
อันนี้เป็นสวนแบ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สวนยางก็ทำ ฮะ
เป็นสวนนี้เป็นสวนแบ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่
คือยังไงสวนแบ่งเปอร์เซ็นต์
สวนแบ่งเปอร์เซ็นต์คือเจ้าของอ่ะมีที่แต่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเราก็เลยมาปลูกทุเรียนให้แต่ว่าเขาจะออกแค่ค่าเหมือนค่าปุ๋ยค่ายาที่เราเก็บในระหว่างการดูแลแต่เราอ่ะจะออกค่าแรงในการทำงาน
อ๋อ ครับ อ่า ครับ
อ่ะ
อ๋อแล้วแบ่งรายได้กัน
ใช่ค่ะพอมีผลผลิตปุ๊บเราจะให้เลือกระหว่าง50/50ก็คือออกทุนช่วยออกทุนร่วมกันคนละครึ่ง
ครับ
กับแบ่ง60/40เราออกทุนเราได้60
แล้วเขาเลือกแบบไหนฮะ
ส่วนมากเขาจะเลือกแบ่งครึ่งค่ะ
คนละครึ่ง
ใช่
50-50
ใช่
ก็คือเขาออกค่าปุ๋ยยา
ด้วยกับเรา
อ๋อ 50-50
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแต่เราก็ไม่ต้องเสียค่าเช่านะ
ไม่ได้เสียค่ะเพราะว่าเราทำสัญญาไว้
อ๋อ แต่เราดูแล
ใช่ค่ะเราดูแล
อ๋อ โอเคอ่ะโอเคครับมาทำอะไรครับวันนี้
เดี๋ยวต้องรอรถไถก่อนพี่
ไหนก็ต้นเตี้ยต้นเตี้ยจังอะ
ใช่ต้นนี้ประมาณ2 ปี
รออ่ะ
ปี 2 ปีค่ะเพิ่งปลูก
รอแล้วต้องใช้หัวพ่นเลยเหรอถ้าต้นขนาดนี้
เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนหัวพ่นไงคะคือแบบว่ามันติดกับรถไถปุ๊บเราก็คือฉีดเลย
ครับ อ๋อ
เราไม่ได้เปลี่ยนสับไปสับมาอย่างงี้ไงคะ
รออ๋อ
ใช่
โอเค
เพราะว่าหัวพี่มันปรับบานได้ใช่ป่ะล่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็ปรับบานได้แล้วพอปรับบานเราไม่ต้องใช้แรงดันปั๊มสูง
ครับ
โอเคค่ะ
อ๋อแล้วคราวนี้เราแซมกล้วยหรือว่า
ใช่ค่ะมีกล้วย
ปลูกแซมกล้วยระหว่างรอทุเรียนโตใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะระหว่างรอทุเรียนมีผลผลิตแล้วก็ปลูกกล้วยปลูกผักแล้วแต่อะ
อืม อ่าอันนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยต้นทุเรียน
ประมาณปี2 ปีได้ค่ะปีกว่าๆยังไม่ถึง2
ประมาณ
ปีอ่ะ
ปกติฉีดพ่นยา ตอนไหนฮะตอนกลางวันเช้าเย็นหรือไง
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วสมมติว่าเราจะลงแปลงนี้เราก็ผสมยาแล้วฉีดตั้งแต่เช้าอะไรไปเลยประมาณครึ่งวันเสร็จ
ครับ
แล้วแต่เป็นบางแปลงค่ะสมมติว่าเราจะฉีดลูกเราก็
อืม
ต้องดูว่าฝนมาไหม
ครับ
อากาศเป็นไงเราถึงจะฉีดได้เราต้องดูสภาพอากาศด้วย
อ๋อ
แต่ครั้งนี้เมื่อเช้าฝนตก
อ่า ครับ
แล้วใบเปียกพวกหนูก็เลยฉีดกันไม่ได้แล้วพอดียาคาถังเป็นยาชุดเล็กหนูก็เลยต้องมาฉีดชุดเล็กกันก่อน
อ๋อ เป็นยาอะไรครับที่จะฉีดวันนี้
ยาฆ่าแมลงกับยาฮอร์โมนบำรุงทั่วไปอ่ะ
อ๋อกันไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะกันไว้ก่อนว่าใบมันอ่อนนะ
อ๋อ นะครับโหทำไมมากันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ฉีด3สายละคนลาก3คน
ฮะ รอ
ใช่
ทั้งหมดกี่คนต้องใช้
6 คน1ชุดต่อ1ชุดไทย
6 คนเลยเหรอ
ใช่
รออ๋อมีทำไงบ้างนะ6 คนเนี่ย
ก็มีคนลากสาย3คนคนฉีดยา3คน
อ่า อ๋อ
ในคนลากสายต้องขับรถไถเป็น1คน
รอ
ใช่ต้องย้ายรถไปเรื่อย
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงใช้6 คนเลยนะครับนี่ก็คือแบบ เขาเรียกไงเป็นเชิงพาณิชย์เลยเนาะ
ใช่อ่ะ
นะครับเชิงพาณิชย์เลยนะครับรถกำลังมาแล้วนะครับ รถมาแล้ว
อ้าวดารา
รถมาแล้ว <laughs> นี่ครับมาแล้ว
นี่ไปทางนี้
รถ
พี่หลบหน่อยพี่หลบหน่อย
หลบหน่อยหลบหน่อยครับ หลบหน่อยพระเอกมานะครับหลบหน่อยพระเอกมา
เดี๋ยวก็เหยียบ
นี่ ก็เป็นรถแทรกเตอร์แล้วก็ลากจูงนะครับลากจูงยามาอันนี้ถังกี่ลิตรครับเนี่ย
ถังละ1,000 ลิตรค่ะ
1,000 ลิตร
ใช่
2 ถังก็ 2,000 ลิตร
2,000 ลิตร
ต่อไร่ได้กี่ไร่ได้ครับเนี่ย
ประมาณ7 ไร่6 ไร่มั้งคะ
7 6 7 ไร่
อ่า
2,000 ลิตรใช่ไหมฮะอ๋อโอเค
ใช่อ่ะ ก็คือ2,000 ลิตรโฉบกล้วยด้วยฉีดทุเรียนด้วยอะไรแบบนี้
แล้วก็บอกว่าไอ้หัวนี่มันช่วยประหยัดยาได้จริงไหมฮะเนี่ย
ก็ช่วยประหยัดยานะคะเพราะว่าบางทีอาจจะเหลือประมาณ200 ลิตรอย่างเงี้ย
ครับ รอ
ถังละ200 ลิตรประมาณเนี้ยพี่แล้ว400 ลิตรหนูก็สามารถกลับไปเก็บแปลงของหนูได้
อ๋อมันประหยัดยังไงหมายถึงว่าหัวมันเป็นฝอยมันเลยประหยัดหรือยังไง
หัวมันเป็นฝอยฝอยฝ่ายที่หนูเคยใช้
อ๋อพอมันถ้ามันไม่ฝอยมันก็ยาก็จะกินเยอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่พอมันฝอยมันก็เลย
แล้วเราก็ต้องปรับแรงดันยาเยอะ
อ๋อ
ถ้าเป็นต้นสูงนะ
แล้วทำไมมันมีสายหลายเส้นอย่างนั้นเนี่ย
ฮะ
สายทำไมมัน
ก็มี3เส้นไงพี่ก็ 3สาย
ทำไม รอ
แต่ว่ายาวสายหนึ่งยาว100 เมตร
อ่า สายหนึ่งยาว100 เมตรแล้วทำไมต้องมี3
ใช่
สาย
ก็คนฉีด3คนไงพี่
อ๋อ
คนลากสาย3คน
อ่า แล้วแต่ว่ามันก็คือยาตัวเดียวกัน
ใช่ยาตัวเดียวกัน
แล้วทำไม มันสายสีมันไม่เหมือนกันอ่ะ
สีถ้าเกิดปรับยาสมมุติว่ายาหัวใดหัวหนึ่งตันเราก็จะปรับไม่ถูกใช่ไหมว่าหัวไหนตันเพราะว่ามันต้องแยกสีไปเลย
อ่า อ๋อ
สมมุติว่าสายสีดำตันเราก็ต้องปิดสายสีดำแล้วก็เปิดน้ำเวียน
ครับ อ่า อ๋อก็คือแค่แยกแยะว่าอันไหนตันไม่ตันอย่างเงี้ยแต่ว่าสายเหมือนกันใช่ไหม
อ่า อ่า ใช่ สายเหมือนกันค่ะเกรดเดียวกัน
เหมือนกัน เกียร์เดียวกัน
ใช่
อ๋อแล้วปั๊มนะครับปั๊ม
ปั๊ม <laughs> ปั๊มตัวใหญ่อะตัว50,000
ฮะ
ใช่
ปั๊มตัว50,000
ใช่ที่พวกหนูใช้กัน
แรงดันมันเท่าไหร่แรงดันมันเท่าไหร่รู้ไหม
เดี๋ยวพี่ลองดูแรงดันที่ปั๊มอ่า
อ๋อกี่บาร์กี่เบอร์อะไรเงี้ย
ใช่
ดูที่ปั๊มอ๋อคือปั๊มเดียวมันออก3เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ่านะครับ เดี๋ยวต้องไปดูแรงดันตัวละ50,000ปั๊ม นะครับแทรกเตอร์อีกเท่าไหร่
ใช่ จะเจออีกกี่แสนนะพี่
<laughs> นะ
แต่หนูซื้อมาเก่าแล้วไงซื้อมานานแล้วคันเนี้ย ส่วนมากหนูจะซื้อมาแบบเหมือนจ่ายงวดนี้จ่ายเราจ่ายเงินงวดแรก
ผ่อนนะ
ใช่งวดแรกเสร็จปุ๊บแล้วอีกครึ่งปีมันจะมีโปรโมชั่นว่าเกษตรกรอีกครึ่งปีผ่อนอีกครึ่งปีค่อยจ่ายเงี้ยจ่ายครึ่งนึงอีกครึ่งนึงค่อยจ่ายเงี้ยก็คือหลังผลไม้ไปแล้ว
อ๋อ ครับผม
เอาพี่หลบนะ
โอเค ฮะหลบนะเอา หลบอ่ะเดี๋ยวไปดูปั๊มน้ำเขานิดนึงนะครับที่เขาใช้นะ
นี่มารูยาม่าอ่ะพี่ตองเลย
นี่ตัวนี้ ฮะ อะไรนะฮะ
มารูยาม่า
คารูยาม่า
ใช่รุ่น
นี่นะปั๊มน้ำนะครับ
นี้พี่
ตัวอ๋อนี่
MS ใช่
มารูยาม่า นะครับ กี่ maximum 800อะไรเนี่ยนะครับ800มิลลิลิตรต่อ นาทีนะครับ capacity ก็150นะครับความดันก็คือ3นะครับ require power 9.8 นะครับโอเคไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ลากสายลงเลย
<laughs> นะแล้วใช้น้ำมันเหรอ
ใช่ค่ะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกข้างใน
ฮะ
ปั๊มมันต้องใช้ไฮดรอลิกหล่อพี่
น้ำมันไฮดรอลิกคือไง
น้ำมันไฮดรอลิกก็คือน้ำมันหล่อเรื่องหล่อปั๊มไงคะหล่อ
ไม่ใช่น้ำมันเครื่องไม่ใช่น้ำมันที่เติมรถยนต์นะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะคนละอย่างคือเป็นน้ำมันที่หล่อระบบของปั๊มอย่างเงี้ยค่ะเป็นน้ำมันของปั๊มเลย
น้ำมัน ไฮดรอลิก รอ อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีลูกสูบมีอะไรแบบนี้ไงมันก็เลยต้องใช้น้ำมันของมัน
ครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเริ่มกระบวนการฉีดพ่นกันเลยนะครับ
อ่ะไปเลยพี่พัด
ทำไงฮะเนี่ย เนี่ยครับผมก็คือใช้คนฉีด3คน นะครับ
ไปทางไหนงวดเอา
เริ่มกันแล้วนะครับ ลุยเลย นะครับ
พี่หลบนะยานะ
อย่านะ <laughs> อย่านะหลบนะ
พี่ถ่ายลุงนู่นก็ได้
หลบก่อนยาเขาบอกหลบหน่อยพระยามา นะครับเริ่มฉีดแล้วใช่ไหมครับเนี่ยเริ่มแรงเริ่มเลยใช่ป่ะ นี่ครับ นี่นะเริ่มแล้วนะครับ โอ้ อันนี้คือหัวจ่ายนะฮะ
นี่ ใช่
จ่ายยาอ๋อนี่ไง3เส้นเห็นไหมนะครับ 3เส้นนะครับ
ใช่
ก็เริ่มฉีดไปแล้วนะครับผม นะครับนี่ อ๋อนะครับ3คนนะครับนี่
พี่ ปรับหัว
นะครับดูดิว่าเขาใช้หัวพ่น GY จริงหรือเปล่า นะครับ นี่ครับ เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ยทำไมมันออกดำๆ พี่ทำไมมันดำแล้วอ่ะ ใช้นานใช่ไหมอ๋อนี่ครับใช้นานนะครับจากสีทองเป็นสีดำเลยพี่นะครับดูดิ ใช้นานนะครับนี่ โอ้ นี่คือใช้จริงนะครับเดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อนไปทางนู้นก่อนไปดูนี้ก่อน ไปดูนี้ก่อนครับ นี่ครับทางนี้นะครับผมนะก็ ฉีดพ่นนะครับ หัวพ่น GY นะครับนี่เริ่มฉีดกันแล้วนะครับผมนะครับเริ่มฉีดกันแล้ว นี่ครับก็จะมีคนช่วยลากสายคนหนึ่งนะครับแล้วก็คนฉีดคนหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้ก็คือเขาฉีด เริ่มฉีดกันแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ก็คือนะครับ เนี่ยจากสีทองมันก็จะออกค้ำๆนิดนึงนะครับพอใช้งานไปนานๆนะครับ ใช้งานไปนานๆก็จะสีค้ำนิดนึง นะครับ เนี่ยเราดูไกลมากเลย นะครับ ไกลมากเลยเห็นไหมนะครับระยะจากตรงเนี้ยนะครับ ไปนู่นนะ โอ้นะครับ ความแรงดันก็คือมาถึงนะครับ นี่ครับ ก็ไล่ฉีดไป อันนี้ก็คือใช้ ไซส์เล็กก็ได้นะครับก็คือ 1.8 ก็พอนะครับเพราะว่าต้นยังไม่สูง นะครับเนี่ยก็สามารถปรับได้ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูสายอื่นบ้างนะครับมันมีทั้งหมด3สายนะครับผมนะครับมีสายอื่นบ้างอันนี้สายที่1นะครับ เมื่อกี้เส้น2ไปแล้วนะนี่คือเส้น2เส้นเมื่อกี้เส้น1ไปแล้วนะครับนี่คือเส้น2นะครับเส้น2นี่ครับเมื่อกี้เส้น1นะนี่เส้น2เราไปดูเขาเป็นมาเป็นคู่นะครับมาเป็นคู่คู่นะครับ คู่ใครคู่มันจับคู่กันนะครับเมื่อกี้คู่1นะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่2กันต่อนะครับนี่คือคู่2นะครับโอ้โหเขาดูความยาวนะยาวมากเลยนะผมเพิ่งเคยรู้ว่าเขาฉีดยากันอย่างนี้นะครับ นี่ครับเขาแยกกันนะครับ3คน3คู่นะทั้งหมด6คนนะครับที่เขาบอกนะครับนี่คือคู่2นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะ เฮ้ยนี่ครับมีน้องหมาวิ่ง มาช่วยด้วยนะครับ2ตัว2เป็นคู่เหมือนกัน <laughs> น้องหมาก็มาเป็นคู่เหมือนกันนะครับ นี่คู่2นะครับนี่ นะก็เดี๋ยวต้อง พยายามอย่าให้ อยู่ ตู้ลมนิดนึงนะครับ เฮ้ยมีอะไรด้วยครับเนี่ยอันนี้คืออะไรฮะ
<laughs>
<laughs> อะไรคืออะไร
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
มะเขือยาวนี่
<laughs> มะเขือยาว
<laughs> นะครับอันนี้คู่2นะครับดูดิครับว่าใช้ GY จริงหรือเปล่านะครับนั่นไงครับหัว ลองดูที่หัวนะเอ็มส่องไปที่หัวนิดนึงนะครับนี่ใช้ GY นะครับผมนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ใช้ได้หมดนะพี่นะ ดีไหมพี่ใช้ดีไหม
สวัสดีครับ
ดีไหม
ครับครับครับ
ใช้ดีนะโหใช้จนดำเลยนะพี่นะจากสีทองมันทำไมมันสีดำเลยนะพี่นะ
ครับผม ครับผม ครับ
มันใช้นานนะฮะ
นานแล้วครับ
ใช้นานแล้วอันนี้หัวเท่าไหร่พี่ยังรู้ไหม1.8 หรือเท่าไหร่
ครับผม ผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม
หน้าที่ฉีดอย่างเดียว
ครับ
<laughs> อันนี้พี่ปรับฝอยสุดหรือว่าแรงสุดเนี่ย
<laughs> แรงยังไม่สุดครับ
ยังไม่แรงสุดใช่ไหม
ครับผม
กลางๆใช่ไหมพี่
ครับผม
ต้นมันไม่ใหญ่เนาะนะครับนี่กล้วยเกยก็ฉีดไปด้วยนะครับ ไปดูกันต่อครับนี่ครับก็คือการฉีดพ่นนะครับ หัว GY นี่นะครับ นี่ก็คือคู่2นะครับมาเป็นคู่กันนะครับ เนี่ยครับ3เส้นเลยนะครับนี่ดูดินะครับนี่ก็คือฉีดขึ้นไปนะครับ ฉีดขึ้นไปนะครับเป็นฝอย นี่คือหัว2นะครับ นี่คือการฉีดจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นะครับสายยาวมาก นะครับสายยาวมากก็นะครับ ได้อยู่นะครับนี่ขนาดสายยาวขนาดนี้นะก็สาย3เส้นน่ะดูความแรงของน้ำนะครับนี่นะครับนี่นะครับโอ้โห แรงดีมากนะครับดูดิ เห็นไหม นะครับ นี่ครับก็ไล่ฉีดไปนะครับ นี่คือการฉีดจริงๆเลยนะครับ ใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวไปดูคู่3บ้างครับคู่2ไปแล้วนะต่อไปคู่3นะครับคู่3อยู่ทางไหน ไปไหนล่ะ นู่นนะอ๋อโอเค อันนี้คือคู่3นะครับสงสัยมากเลยเป็นแฟนกันป่ะแต่ละคู่แต่ละคู่ <laughs> เดี๋ยวถามเดี๋ยวต้นไป นะครับอ๋อนี่ครับคู่3อุ้ยอันนี้คือของใหม่เลยนะครับเห็นไหมยังสีทองอยู่เลยเห็นไหมครับพอใช้ไปนานๆมันสีมันอาจจะ เปลี่ยนสีเป็นสีดำนะแต่อันนี้เห็นไหมอันใหม่เลยครับโอ้ดูดิโหยอันนี้แรงกว่าเพื่อนเลยนะ <laughs> ดูดินะครับนี่โอ้ยเห็นไหม พุ่งสูงเลยนะครับ แรงกว่าเขาเพื่อนเลยนะครับตัวใหม่ไงแรงนะ <laughs> เกี่ยวว่าไม่รู้นะครับอุ้ยตรงนี้ ตอนนี้มีลูกก็ด้วยนะครับทำเขาเรียกไงนะมะเขือเหรอนะครับ มีมะเขือแล้วนะครับ โอ้ เนี่ยครับ พุ่งดีมากนะครับดูดิ นี่โหดูดิถึงไหมเอาถึงไหมเอาอยู่ไหมดูดิเอาอยู่นะเนี่ย นะครับสูงขนาดนั้นยังเอาอยู่ดูดิ นี่โอ้โห นะครับ GY นะครับนี่เดี๋ยว นี่นะครับ แล้วสายยาวมากนะครับ สายน้ำยาวมากนะครับยังเอาอยู่นะครับเนี่ยต้นเล็กต้นใหญ่ได้หมดนะครับใบไม่ขาดนี่ครับอันนี้คือคู่3นะเนี่ยก็คือการฉีดพ่นยาจริงๆนะครับ <laughs> นะครับผมนะครับก็ช่วยกันนะไม่ให้สายมันพันใช่ไหมครับช่วยกันจับสายคนหนึ่งนะครับแล้วก็ฉีดคนหนึ่ง นี่นะครับ นี่ครับต้นเล็กต้นใหญ่ได้หมดนะครับต้นเล็กต้นใหญ่ได้หมดนะครับกล้วยก็ฉีดด้วยนะครับก็คืออันนี้จะเป็นการปลูกพืชแซมทุเรียนไปด้วยนะครับมี ทุเรียนด้วยแล้วก็กล้วยด้วยนะครับนี่อันนี้คือ100 เมตรใช่ไหมฮะแต่ละเส้นนะ100
ใช่ค่ะ
เมตร
ใช่
แล้วดูมันไม่ค่อยแรงเลยฮะ
มันต้องปรับยาไงคะเพราะว่าตัวเล็กเราต้องปรับยาเบา
อ๋อ
เพราะว่าแค่นี้ขนาดปรับยาเบายังจะเลยยอดอยู่แล้วพี่
อ๋อมันอยู่ที่ปรับไอตัวปั๊มใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
จะเอาแรงเอาเบา
ใช่ค่ะ
ปรับได้
ปรับได้ค่ะ
อ๋อทีนี้เรามันเป็นต้นเล็ก
ใช่
มันก็เลยดูไม่ค่อยแรง
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือแล้วแต่ต้นด้วย
แล้วแต่สรีระของต้นค่ะ
อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับการฉีดพ่นGY นะครับในสวนทุเรียนนะครับขนาดเล็กนะครับก็สามารถฉีดพ่นได้นะครับเล็กใหญ่ก็สามารถฉีดพ่นได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณฟ้านะครับที่มา รีวิวให้ดูนะครับสำหรับหัวพ่น GY นะครับ ถ้าถามถึงความประทับใจนะครับที่ใช้ GY มาใช้มานานยังครับเนี่ย
ก็ใช้มายังไม่ถึงปีอะค่ะเพราะว่าเพิ่งเริ่มมาใช้
อ๋อ ครับ
ค่ะก็ใบก็ไม่เสียหายค่ะสังเกตได้ค่ะใบอ่อนอะเวลาฉีดอะถ้าเกิดเราปรับแรงแบบเนี้ยถ้าเป็นหัวอย่างอื่นอะอาจจะแบบใบขาดมั่งอะไรมั่งแต่หัวนี้ใบไม่ขาด
แล้ว อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะก็ความเสียหายของใบก็น้อยลงสัมผัสการสัมผัสแสงสัมผัสอาหารก็มากขึ้น
แล้ว ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนะครับรีวิวการใช้งานจริงของผมพ่น GY นะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณฟ้า
ค่ะ
มานะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับนะครับถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนนะครับอย่าลืมติดตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ